สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เพื่อนเล่านาทีช็อก แตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายต่อหน้า เมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู รับแจ้งจากประชาชนว่ามีหญิงสาวตกน้ำสูญหายภายในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ด เจ้าหน้าที่จึงรีบนำกำลังเข้ามาตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าว พบเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่ง ภายในเรือมีชายและหญิงประมาณ สามถึงสี่ คน กำลังช่วยกันล่องเรือตามหาผู้สูญหาย ขณะเดียวกันมีเรือเจ็ตสกีซึ่งในจำนวนนี้พบว่ามีบีมสรัญยู ดาราหนุ่ม มาร่วมล่องเรือค้นหาบริเวณดังกล่าวด้วย จึงสอบถามไปยังผู้แจ้งเหตุดังกล่าว ทราบว่าผู้ประสบเหตุคือนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมดาราสาวชื่อดัง ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีแตงโมและกลุ่มเพื่อนได้ล่องเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ด และท่าเรือพิบูลสงคราม ระหว่างนั้นแตงโมได้ไปนั่งอยู่ที่ท้ายเรือก่อนที่จะพลัดตกลงไปกลางแม่น้ำ กลุ่มเพื่อนจึงได้วกเรือกลับไปตามหาแต่ไม่พบ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่และกลุ่มเพื่อนมาช่วยกันค้นหา ทั้งนี้มีชาวบ้านที่อยู่ในจุดดังกล่าวได้ยินเสียงคนร้องเรียกก่อนที่จะเงียบหายไป ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าแตงโมจะเป็นอย่างไรบ้าง ทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหลายหน่วยได้นำเรือลงช่วยกันค้นหาพร้อมชุดประดาน้ำ โดยจะงมสแกนพื้นที่ตลอดลำน้ำเพื่อค้นหาตัวของดาราสาวคนดังกล่าว ทางด้านกลุ่มเพื่อนของแตงโมที่อยู่ในเรือลำเดียวกันเผยนาทีที่ดาราสาวจมน้ำต่อหน้าว่า จมกลางแม่น้ำเลย เจ้าหน้าที่ถามว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาจมคือตรงไหน กลุ่มเพื่อนตอบว่ากลางแม่น้ำ ตรงกลางระหว่างเรือกำลังวิ่งอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ